สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก โดยบริษัทไฮโดรไทยจำกัด
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่จับจ้องมองจีน รายการที่จะจับตาดูความเคลื่อนไหวของจีนในทุกมิตินะครับ รถไฟจีนลาวเปิดใช้บริการตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ว่าประเทศไทยได้ใช้ประโยชน์จากเส้นทางนี้อย่างที่ควรจะเป็นหรือไม่ เรื่องนี้ทางสภาธุรกิจไทยลาวไม่ได้อยู่นิ่งครับ ล่าสุดมีการระดมความคิดกับบรรดาหอการค้าทั้งจากส่วนกลางและหลายจังหวัดในภาคอีสาน ตัวแทนจากฝ่ายจีนและฝ่ายลาว รวมถึงมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพื่อหาทางช่วย เอส เอ็ม อี ในการสร้างผลิตภัณฑ์ส่งออกไปยังจีน โดยเฉพาะการค้าข้ามแดนผ่านอีคอมเมิร์ซ ซึ่งจะได้สิทธิประโยชน์มากมายครับ และยังเกิดแนวคิดใหม่ที่น่าสนใจในการผลิตสินค้า Made in ไทยลาว เพื่อส่งออกไปยังจีนด้วยครับดรครับ ตั้งแต่มีการเปิดใช้เส้นทางรถไฟจีนลาวเนี่ยนะครับ ผู้คนก็คาดหวังคนไทยก็อยากจะรู้ว่าเส้นทางสายนี้จะเอื้อประโยชน์กับประเทศไทยอย่างไรบ้าง ในฐานะที่ดรเป็นประธานสภาธุรกิจไทยลาวด้วยนะครับ เห็นว่ามีการเซ็น เอ็ม โอ ยู กับบรรดาจังหวัดต่างๆในไทยโดยเฉพาะชายแดนที่ติดกับลาวเนี่ยทำไมต้องทำ เอ็ม โอ ยู ครับ
เป็นการร่วมกันส่งเสริมการค้า
ครับ
ให้กับทาง เอส เอ็ม อี ไทยนะครับ ที่จะค้าขายสินค้าส่งไปจีน
ครับ
ครับผ่านระบบ Cross Border E-commerce
โอ้ซีเบคเนี่ยนะครับ
หรือซี บี อี ซี นี่เองนะครับ
ครับ
ครับ โดยเรามีความร่วมมือกันระหว่างสภาธุรกิจไทยลาว สมาคมนักธุรกิจไทย
ครับ
ในจีนภาคตะวันตกเฉียงใต้
อ๋อ ครับ
แล้วก็มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ครับ
โดยศูนย์ China Intelligence ครับ
อือฮึ
แล้วก็มีหอการค้าที่เกี่ยวข้องด้วยก็มีหอการค้าอุดรนะครับ
ครับ
หอการค้าหนองคาย
โอ้
หอการค้าขอนแก่น หอการค้ามุกดาหาร หอการค้าอุบลราชธานีครับ
ครับ
ห้าหอการค้า อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นก่อนนะครับ
ครับ
เพื่อสนับสนุน เอส เอ็ม อี ในพื้นที่เพื่อทำการพัฒนาสินค้าแล้วก็ส่งไปขายจีน
ครับ
เพราะเดิมทีเดียวเราเรารับแต่สินค้าจากจีนมาอาตอนนี้เราต้องพลิกกลับแล้วครับ
ใช่ ครับ
ทำยังไงถึงจะส่งสินค้า
อ่า
โดยเฉพาะสินค้า เอส เอ็ม อี เรา
อือฮึ
ที่เป็น top brand ของจังหวัดต่างๆเนี่ย
ครับ
ส่งขึ้นไปขายจีนครับ
เมื่อก่อนตอนที่ยังไม่มีเส้นทางรถไฟจีนลาวเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้างในการขนส่ง แต่ตอนนี้ทางสะดวกแล้ว
ใช่
แต่ปัญหาก็คืออย่างนี้ครับ
ครับ
ลาวเองเขาก็บอกว่าไม่อยากให้เป็นแค่ เส้นทางผ่านแค่นั้นเอง เราเองก็ต้องการได้ผลประโยชน์บางส่วนซึ่งก็เป็นที่เข้าใจได้นะครับแล้วก็คนที่ทำธุรกิจก็คงจะต้องเห็นใจใจเขาใจเราเหมือนกันนะครับ
ครับ อืมถูกต้องครับ
ดรมีแนวทางยังไงครับที่จะทำให้รู้สึกว่าเราใช้ประโยชน์นี้โดยที่เราได้ประโยชน์ด้วย
ทางสภาธุรกิจไทยลาวเราเนี่ยมีนโยบายหลักเลยนะครับซึ่งเราเองก็ไปประชุมกับทางสภาการค้า
อือฮึ ครับ
และอุตสาหกรรมแห่งชาติลาว
ครับ
คือเราจะเน้นเรื่อง co-branding
Co-branding
co-branding กันครับ
อืม
ระหว่างสินค้าไทย
ครับ
กับสินค้าลาว
อ่า
ทำยังไงถึงให้ เอส เอ็ม อี ไทยกับ เอส เอ็ม อี ลาวนะครับ
ครับ
ได้มาร่วมมือกัน ในการผลิตสินค้า
ครับ
สินค้านั้นน่ะอาจจะเป็นสินค้าที่มีถิ่นกำเนิดของวัตถุดิบธรรมชาติจากลาว
อ๋อ
แต่เอาเข้ามาสู่กระบวนการผลิตในไทย
โอ้ครับ
แล้วทำเป็น co-branding เป็นสินค้านั้น made in ไทยลาว แล้วก็ present บนแพลตฟอร์มเนี่ยครับซีเบค
อือฮึ
ที่เรากำลังทำความร่วมมือกันอยู่เนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็ส่งสินค้าเนี่ยไปขายที่จีน เราจะได้ประโยชน์หลายอย่างนะ
ใช่
จีนเนี่ยให้สิทธิพิเศษทางด้านภาษีกับลาว
อืม
แปดพัน กว่ารายการสินค้าพี่
โอ้โห
แปดพันสองร้อย กว่ารายการสินค้า
เมื่อเทียบกับไทยไทยเราได้สักเท่าไหร่
เราทำพิธีสาร ยี่สิบสอง รายการ
แค่นั้นเองเหรอ
เท่านั้นเองแต่จีนกับลาวเนี่ยเขามีแผ่นดินติดกันครับ
โอ้ ครับ
แล้วเขาเป็นประเทศที่
อือฮึ
มีสนธิสัญญาความช่วยเหลือ
ครับ
นะจนกว่าลาวจะเป็นประเทศที่หลุดพ้นจากการเป็นประเทศด้อยพัฒนา
โอ้
ฮะอันนี้เป็นสิทธิพิเศษด้านภาษี
ครับ
เขาได้ถึง แปดพัน กว่ารายการ
โอ้โหเยอะมาก
ครับซึ่งอันนี้เราถ้าเราเป็น co-branding เราก็อาจจะได้รับสิทธิพิเศษทางด้านนี้เนื่องจากเขามีชายแดนติดกัน
ครับ อือฮึ ครับ
นะครับแต่โอเค โน้ตฮาวในการผลิต การควบคุมคุณภาพ
อืม
การกำหนดราคานะครับพวกนี้หรือว่าทุนในการผลิตอันนี้ก็อาจจะเป็นของไทยเรา
ครับ อ่า
แต่ เอส เอ็ม อี ของลาวก็อาจจะเป็นผู้ ปลูก
อือฮึ
วัตถุดิบ
ครับ
นะฮะแล้วก็ทำการส่งเข้ามา
เอ่อสินค้าที่ผลิตร่วมกันเป็นรูปธรรมบ้างหรือยัง
ยัง
โอ้ครับ
ตอนนี้เรากำลังพยายามทำอยู่
อืม
สิ่งหนึ่งที่เรากำลังทำตอนนี้ก็คือพยายามปูรากฐาน
ครับ
ตอนนี้เราได้มาเตรียมทำพื้นฐานอีกตัวหนึ่งก็คือการทำเรื่องของ ซี บี เอ ซี Cross Border E-commerce
อ่าครับ
เรื่องการทำลงนามร่วมกันกับหอการค้า ซึ่งวันนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่เราทำขึ้นมา
ครับ อือฮึ
ซึ่งในอนาคตเราอาจจะ roll out
อืม
แผนนี้ออกไปกว้างขึ้น
ครับอืม
ซึ่งวันนี้เราก็มีทาง
ครับ
สภาหอการค้าแห่งประเทศไทยเราเนี่ย
อืม
แล้วก็มีผู้แทนจากทางสภาอุตสาหกรรมเนี่ย
ครับ
มาร่วมเป็นสักขีพยานด้วยนะครับ ก็อาจจะเป็นนิมิตหมายที่ดีครับที่เราจะสามารถที่จะ
ครับ
roll out แผน pilot site ของเราตรงนี้ได้
เรื่องหลักๆใน เอ็ม โอ ยู นะครับที่ทุกฝ่ายที่ลงนามร่วมกันจะต้องทำมันเป็นเรื่องอะไรครับ
ครับ คือเราจะแบ่งหน้าที่กันสามอย่างด้วยกัน
ครับ อืม
ในส่วนของสภาธุรกิจไทยลาวกับหอการค้า
ครับ
จังหวัดเนี่ยนะครับ เราจะทำหน้าที่ในการช่วยกันสรรหาสินค้า
อืม
ที่มีคุณภาพ
ครับ
ที่อยู่ใน positive plate ที่สามารถส่งไปได้ตามระเบียบของจีนเขา
โอ้
ส่งไปขายนะครับ
ครับ
นะอันนี้คือหน้าที่หลักของเรานะครับ
อือฮึ
ส่วนของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่โดยศูนย์
ครับ
China Intelligence เนี่ยนะครับเขาจะทำหน้าที่เป็น Academy
อ๋อ
คือทำหน้าที่ในการหนึ่งวิพากษ์สินค้าเพราะเขามีองค์ความรู้เขามีข้อมูลต่างๆอยู่
อา มีงานวิจัยด้วย
มีงานวิจัยรองรับด้วยเนี่ยนะครับ
ใช่ ครับ
เพราะงั้นเนี่ยเขาจะสามารถช่วยวิพากษ์สินค้าว่าเฮ้ยสินค้าที่อยู่เข้ามาเนี่ยมันมันไม่ได้อยู่ในเพจ
อ๋อ
positive page ที่ทางเขาจะรับซื้อเข้าไปผ่านระบบ cross border e-commerce นะ
โอ้ ครับ
อันที่สองก็คือคุณภาพยังไม่ได้นะอย่างเงี้ยก็เข้าไปสู่กระบวนการพัฒนาผลิตภัณฑ์
อืมครับ อืม
นะครับ แล้วก็ใช้นวัตกรรมเพิ่ม add value เข้าไป
โอ้ ครับ
อย่างเงี้ยครับ
อา
นี่คือหน้าที่ส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนหน้าที่ของทางสมาคม
ครับ
นักธุรกิจไทยในจีนภาคตะวันตกเฉียงใต้
อา
อันนี้เขาเป็นเจ้าของพื้นที่
อ๋อ
เขาจะอยู่ในในหน้างานอยู่แล้วเขาจะสามารถที่จะทำการ
ครับ
Presentation สินค้าผ่านระบบแอปพลิเคชัน
อา
ไม่ว่าจะเป็นไทยเราเรียก
ครับ
TikTok นะ แต่จีนเรียกโต่วอิน
อา ใช่ๆ
หรือ Redbook
ครับ
คล้ายๆกับ Facebook ของของไทยเราเนี่ยนะครับ พวกนี้เขาจะ present เขาจะมีอินฟลูเอนเซอร์
อ๋อ
ที่จะแนะนำสินค้าไปยังตลาด
ครับ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเขายังทำหน้าที่ในการเป็นคลังสินค้า warehouse
อ๋อ
ในการที่กระจายสินค้าไปทั่วจังหวัดทั่วประเทศจีน
ครับ
แล้วก็ยังทำหน้าที่ในการชำระเงิน รับชำระเงิน
อ้อ
เพราะว่าเงินเนี่ยโอนออกมาไม่ได้นะพี่ตอนนี้เงินจีนที่ซื้อเนี่ยโอนไม่ได้
เรื่องใหญ่นะ ครับ อือฮึ
ต่อให้ค้าขายดียังไงส่งสินค้าไปยังไง
ครับ
ขายไม่มีโอนเงินมาก็จบกันใช่ไหมพี่
โอ้ ยาก อือฮึ
ที่ผ่านมาเราติดล็อกตรงนี้ตลอด
ครับ
จะต้องมีนอมินีตั้งขึ้นมาเพื่อโอนเงิน
ครับ อืม
พอนอมินีโอนเงินมาเนี่ยบางทีก็จะเจอปัญหาความเสี่ยง ไม่โอนเงินบ้าง หรือโอนมาไม่พบมีกัดค่าธรรมเนียมอะไรมันไม่เรียบร้อยอย่างเงี้ย
อือฮึ ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าเราได้เซ็นสัญญาครั้งนี้นะครับ ทางสมาคมนักธุรกิจไทยในจีนจะทำหน้าที่
อืม
payment
โอ้ ครับ
ถ้าหากเขาเห็นสินค้านี้ดีสมาคมซื้อเองเลย แล้วเอาไปเข้า
อืม
warehouse เขา
ครับ
ก็คือจ่ายเงินเลยทันที
อา
โดยจ่ายเงินโดยผ่านบริษัทที่เขามีอยู่ในไทย จ่ายให้กับ เอส เอ็ม อี ได้เลย
โอ้ ครับ
หรือถ้าหากว่าเขาค้าขายโดยผ่านระบบแอปพลิเคชันที่จีนนะครับเขาก็จะมีบัญชีที่รับชำระจากพวกคนจีนทั้งหลายตลาดจีนทั้งหลาย
อา ครับ
แล้วเขาจะเขาก็จะทำการสั่งมาให้บริษัททางไทยของเขาเนี่ย
อือฮึ
ชำระเงินให้เรา
โอ้
เห็นไหมครับ ตัดขั้นตอน
ใช่ ๆ ๆ สภาธุรกิจไทยลาวเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นคนที่บุกเบิกสินค้าต่างๆ
ครับ
จากภาคอีสานของเรา
ครับ
ไปทางจีนโดยตรงเลย เรื่องของต้นทุนเป็นยังไงครับ เพราะว่า ซี เวก หมายถึงว่าการค้าข้ามพรมแดนผ่านอีคอมเมิร์ซกับเส้นทางปกตินี่ต้นทุนต่างกันเยอะไหมครับ
อันที่หนึ่งเลยภาษี ภาษีสมมุติว่าเราเดิมเราเสีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะลดลงเสียเพียงแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
ดีกว่าเราส่งไปเอง
ใช่
อันที่สองก็คือค่าใช้จ่ายในการที่เราจะเข้าไปค้าขายสินค้าของเราในจีนเนี่ย
ๆ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการ จดทะเบียน อย.
อ่า
ซึ่งถ้าคุณค้าขายผ่านอีคอมเมิร์ซคุณได้รับการยกเว้นก่อน
ครับ อ๋อเหรอ
อ่ายกเว้นก่อนเราไม่ต้องไปจดทะเบียน อย. ในจีน ซึ่งมันเป็นเรื่องยุ่งยากและเสียค่าใช้จ่ายเนี่ยแต่บนระเบียบการของการค้าแบบ
เรื่องใหญ่มาก
cross border e-commerce หรือ ซี บี เอ ซี เนี่ยเขาอนุญาต
ครับ
แต่อาจจะมีข้อจำกัด
ครับ
ในการซื้อของของตลาดจีน
อืม
ในแต่ละ Citizen ไอ ดี
อ๋อครับ
อาจจะซื้อได้ไม่เกินปีละถ้าผมจำไม่ผิด สองหมื่นสามหมื่น
สองหมื่นหกพันหยวนประมาณนั้น
สองหมื่นหกพันหยวนต่อคนต่อปี
ต่อคนต่อปีเลยใช่ไหม
อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ก็เป็นหลักแสนบาทเหมือนกัน
ใช่พี่
เมื่อเทียบกับจำนวนประชากรจีนก็ถือว่ายังไงก็คุ้มค่าอยู่
ใช่จากคน พันสี่ร้อย ล้านคนเนี่ย
ครับ
เขานิยมการซื้อสินค้าผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ย
อือฮึ
เก้าร้อย กว่าล้านคน เก้าร้อย กว่าล้านคนนี่มาซื้อ เอส เอ็ม อี เราปัญหา เอส เอ็ม อี เราคือทำยังไงถึงจะมี
ครับ
supply สินค้าป้อนให้เขาได้ครบ
อ๋ออันนั้นไม่ถึงผ่านทางอีคอมเมิร์ซนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเส้นทางรถไฟเนี่ยคนอาจจะเข้าใจผิดคิดว่านาทีนี้เราส่งได้ทุกอย่างแต่ไม่ใช่ใช่ไหมฮะมันก็มีแค่สินค้าบางชนิด
ไม่ใช่ใช่ก็มีบางอย่าง บางชนิด
ซึ่งต้องผ่านการตรวจด้วย
ใช่พี่
การยอมรับจากจีนด้วย
ใช่ถูก
ในฐานะที่ท่านเป็นประธานสภาธุรกิจไทยลาวเนี่ยนะครับจะมีบทบาทส่วนไหนครับที่เราจะช่วยเสริมในการที่จะสร้างแบรนด์ของไทยโดยเฉพาะทางภาคอีสานที่ต้องส่งไปทางลาวทางจีนเนี่ยนะครับ
ครับ อันนี้เรากำลังทำกันอยู่ครับก็คือร่วมมือกับหอการค้า
ครับ อ่าครับ
นะเช่น อุดรหนองคายมุกดาหาร
อือฮึ
อุบล ขอนแก่นเนี่ย
ครับ
เราจะไปช่วยกันคัดเลือกสินค้า อันดับหนึ่งคือมันต้องอยู่ใน
อืม
positive page คือ
ครับ
รายการสินค้าที่เขารับซื้อได้
โอ้
ก่อนนะ
ครับ
อันที่สองคือทำยังไงเราถึงจะหาอัตลักษณ์ของความเป็นสินค้าในจังหวัดนั้นที่โดดเด่น
อืม
คือพูดแล้วมันต้องว้าวออกมา
อ่า
แล้วเอาสินค้าไทยเนี่ยมาให้เขานั่งวิพากษ์
ครับ อา
สินค้าตรงนี้ตรงกับตลาดจีนไหมตรงไม่ตรงอะไรเงี้ยถ้าตรงแล้วเขาก็ทำการ
ครับ
present ผ่านแอปพลิเคชันของเขา
อ่า ข้อมูลสถิติที่น่าสนใจมากบางทีเราอาจจะเหลิงกับตัวเลขคิดว่าการค้าขายระหว่างจีนกับอาเซียนอาเซียนเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งของจีนแต่ถ้าแยกแยะเป็นประเทศไทยปรากฏว่าตอนนี้ไทยตกอันดับนะฮะ
อืม อืม ใช่
โดยเฉพาะการค้าพรมแดน
อืม
ระหว่างจีนกับประเทศในอาเซียนเนี่ยอย่างพม่าเนี่ยไม่น่าเชื่อนะครับว่าสินค้าที่เรียกว่ามี
อืม
volume สูงปริมาณสูงเนี่ยพม่าอันดับหนึ่งนะ
ใช่
รองมาคือซาอุดิอาระเบีย
ใช่
เวียดนาม
อินเดีย
สหรัฐแล้วก็มาที่ไทยในขณะที่ยอดการลงทุนโดยภาพรวมเนี่ยของไทยล้าหลังอาเซียนด้วยซ้ำไป
ค่อยๆถอยลง
มันเกิดอะไรขึ้นครับ
การพัฒนา product ของเรา
ครับ
ให้สอดคล้องกับตลาดเรายังขาดตรงนี้อยู่
อือฮึ
เพราะว่าอย่าลืมว่าตลาดของแต่ละประเทศเนี่ยความนิยมมันเริ่มเปลี่ยนแปลงไปนะ จีนเมื่อ สิบ ปีที่แล้วกับจีนณปัจจุบันเนี่ยไลฟ์สไตล์
คนละเรื่องเลย
ความต้องการมันต่างกันแล้วมันเปลี่ยนไปแล้ว
ใช่ ครับ
ถ้าเรายังหลงติดกับว่าส่งไปขายจีนเนี่ยเราก็ยืนยันในสินค้าตามเดิมเนี่ยก็คงจะลำบากแล้ว
อือฮึ ใช่
หรือทุเรียนในวันนี้ผมบอกได้เลยว่าวันข้างหน้า มันอาจจะไม่เป็นอย่างนี้แล้วก็ได้
อือฮึ
นะครับอาจจะมีคู่แข่งรายใหม่ที่เขามีศักยภาพผลิตทุเรียนแทนเราได้
ครับ ใช่ ใช่
แล้วใครจะไปรู้ว่าวันหนึ่งข้างหน้าทุเรียนของลาวอาจจะมีคุณภาพดีกว่าทุเรียนเมืองจันทร์กับระยองก็ได้
โอ้น่ากลัว
แล้วถ้ามีและดีกว่า
ครับ
ถามว่าคอสในการขนส่งที่ไหนใกล้กว่ากัน
ใช่
ลาวมีชายแดนติดกัน
อือฮึ
มีขบวนรถไฟที่สามารถเอาขึ้นได้วอลลุ่มในการสั่งซื้อทุเรียนเราก็ต้องลดลงในอนาคต
ครับ สองปีเต็มของการเปิดเส้นทางรถไฟจีนลาว ปริมาณการขนส่งทั้งสินค้าและผู้โดยสารมากมายแค่ไหน และมีกี่ประเทศที่ได้ประโยชน์จากการเชื่อมโยงนี้ ประหยัดต้นทุนและเวลามากน้อยเพียงใด ไปฟังการแจกแจงของอาชุยรายงานจากปักกิ่งครับ
รถไฟจีนลาวเป็นโครงการแลนด์มาร์คของทั้งสองประเทศในการร่วมสร้างหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง และได้กลายเป็นแบบฉบับแห่งการเชื่อมต่อส่วนภูมิภาค ขอเชิญติดตามครับ เมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถไฟจีนลาวเปิดเดินรถ สถิติพบว่าจนถึงปลายปี สองพันยี่สิบสาม รถไฟจีนลาวได้ขนส่งผู้โดยสาร ยี่สิบห้าล้านสองแสนห้าหมื่นคน ขนส่งสินค้า สามสิบล้านสามแสนสามหมื่นตัน สองปีมานี้ รถไฟจีนลาวกลายเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญในการผลักดันความร่วมมือด้านเศรษฐกิจการค้า และการแลกเปลี่ยนด้านวัฒนธรรมและบุคคลระหว่างจีนลาวสองประเทศ กลายเป็นเส้นทางใหญ่แห่งความสุขการพัฒนาและมิตรภาพที่สร้างความผาสุกให้กับประชาชนจีนลาว กลายเป็นเส้นทางใหญ่ที่เชื่อมโยงจีนกับประเทศคาบสมุทรอินโดจีน การขนส่งสินค้าผ่านรถไฟจีนลาว ครอบคลุม สิบสอง ประเทศที่ร่วมสร้างหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง ซึ่งรวมทั้งลาว ไทย เวียดนาม เมียนมา เป็นต้น ส่วนประเภทสินค้าแรกเริ่มมีเพียง สิบ กว่าประเทศ อาทิปุ๋ยและสรรพสินค้า ขยายเป็น สองพันเจ็ดร้อย กว่าประเภท อาทิ อิเล็กทรอนิกส์ โซลาร์เซลล์ ผลไม้แช่เย็น เป็นต้น รูปแบบใหม่ตั้งการขนส่งผ่านรถไฟจีนลาวกับรถไฟจีนยุโรป ทำให้ระยะเวลาการขนส่งจากลาวกับไทยสู่ยุโรปย่นเวลาถึง สิบห้า วันเท่านั้น รถไฟจีนลาวในฐานะเส้นทางใหญ่ระหว่างประเทศ จึงมีความโดดเด่นตั้งการเชื่อมโยงภายในและนอกประเทศ ครอบคลุมประเทศโดยรอบ เกื้อกูลซึ่งกันและกัน และมีประสิทธิภาพสูงด้วยความปลอดภัย ยังได้ส่งเสริมการแลกเปลี่ยนด้านบุคลากร สินค้าและข้อมูลข่าวสาร โดยเฉพาะปี สองพันยี่สิบสาม รถไฟจีนลาวได้เปิดเดินรถขบวนผู้โดยสารข้ามชาติ จากเมืองคุนหมิงของจีน สามารถโดยสารรถไฟถึงกรุงเวียงจันทน์ของลาวภายในวันเดียว จึงมีผู้โดยสารหลั่งไหลเข้ามา ทำให้การไปมาหาสู่กันระหว่างประชาชนสองประเทศสะดวกมากขึ้น สถิติพบว่าจนถึงปลายเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม ขบวนผู้โดยสารข้ามชาติแห่งรถไฟจีนลาวได้ขนส่งผู้โดยสารข้ามชาติ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน คน เดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสาม ภาคภาษาไทยไชน่ามีเดียกรุ๊ปเชิญนายอัธยุทธศรีสมุทร เอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศจีนในสมัยนั้น โดยสารรถไฟจีนลาว นายอัธยุทธศรีสมุทรกดไลค์รถไฟจีนลาว ขณะให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวภาคภาษาไทย และกล่าวว่าจะติดตามความคืบหน้าของรถไฟจีนไทย เราก็หวังว่ารถไฟจีนไทยจะเปิดเดินรถโดยเร็ว เชื่อมโยงกับรถไฟจีนลาว อาจฉีดพลังใหม่ตั้งการพัฒนาและความเจริญให้กับประเทศต่างๆ
ภาคอีสานของไทยกับภาคอีสานของจีนนั้นมีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร คนที่ไม่เคยไปคงยากที่จะจินตนาการได้ แต่ช่วงหน้ามีเด็กไทยคนหนึ่งและน่าจะเป็นคนเดียวที่ดันด้นไปศึกษาต่อที่ภาคอีสานของจีนนะครับและได้พบว่าที่นั่นมีบางอย่างที่แตกต่างสุดขั้วกับของไทยแต่ก็มีความละม้ายคล้ายคลึงในหลายเรื่องเช่นกัน ติดตามเรื่องเล่าที่น่าทึ่งของเธอในจับจ้องมองจีนช่วงหน้าครับ